สวัสดีค่ะ ราชอาณาจักรสวีเดนเป็นประเทศในกลุ่มนอร์ดิก เขาตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวียน ในยุโรปเหนือค่ะ มีกรุงสต็อกโฮล์มเนี่ยเป็นเมืองหลวง พื้นที่ของเขาใกล้เคียงกับบ้านเราเลยแหละ แต่เขามีประชากรเพียง สิบ ล้านกว่าคนเท่านั้นเอง สวีเดนเป็นประเทศที่มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านรถยนต์ อากาศยาน อาวุธ แล้วก็เวชภัณฑ์ ก็เป็นแหล่งกำเนิดของบริษัทที่ประสบความสำเร็จในโลกมากมายเลยล่ะ อย่างเช่น Volvo Saab Ericsson Electrolux เอช แอนด์ เอ็ม เป็นต้นนะคะ สวีเดนเป็นประเทศที่สวยค่ะ มีป่าไม้ภูเขาทะเลพร้อม เรารู้จักกับประเทศนี้ในนามของดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน แล้วก็ดินแดนแห่งไวกิ้ง เขามีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ แล้วก็โบราณคดีค่ะ มีการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมยุคกลางไว้มากมาย ก็เลยไม่น่าแปลกนะคะ ที่สวีเดนจะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างสต็อกโฮล์มค่ะ มาถึงที่นี่ก็ต้องชมพระราชวังสต็อกโฮล์มค่ะ เขาสร้างกันตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้วแหละ มีพิพิธภัณฑ์เยอะค่ะ เช่น พิพิธภัณฑ์สกันเซนนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่เขาแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวสวีเดนสมัยก่อน มีการแสดงเรือโบราณที่พิพิธภัณฑ์วาซา มีพิพิธภัณฑ์แสดงนกในยุโรปด้วยนะคะ สวีเดนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนฟรีเซ็กส์ แต่ในความเป็นจริงแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า sexually liberated หมายถึงเสรีภาพทางเพศค่ะ เพราะว่าเขาเป็นประเทศแรกที่จัดตั้งสันนิบาตแห่งชาติเพื่อเพศศึกษาเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จะมาเที่ยวสวีเดนต้องขอวีซ่านะคะ สกุลเงินของเขาเรียกว่า Swedish โครนา SEK แบงก์จะมีตั้งแต่ใบละ ยี่สิบ โครนาไปจนถึง หนึ่งพัน โครนา โดยที่ หนึ่ง โครนาเนี่ยก็มีค่าประมาณ สามบาทเก้าสิบ ตังค์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ